นอกเฮากะ
นะ นะ
สบายดีสบายดีเพิ่งอาโก้ยเนาะ
สบายดีน้องน้อยสาวลาวเด้อ
สบายดี
สบายดี
เด้
ไปเด้
มื้อนี้เขาสิไปไส
ไปตลาด
ไปเฮ็ดหยัง
ไปซื้อเครื่อง เครื่อง
บ่ดังๆแน่
ไปซื้อเครื่อง
นักเรียน
ไปซื้อเครื่องลิ้นปีใหม่บ่
แมน
ไผแน่จากไหนเครื่องยกมือขึ้นเบิ่ง
ภาษา
ปาตรงมืดสองสามแสนมื้อนี่
ภาษาอยากได้หยัง
ได้ส่ง
ภาษาอยากได้ส่งกับเสื้อ
เออ
สะเด
ได้ส่งเสื้อ
อันนี้ อาปืด อ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำเออ
อ่างอาบน้ำก็มันมีราคาเก้าสิบแล้วก็แสนปลายอาปืดยังได้ตัวแสนปลาย
เออใครแน่
สิเอาอีแล้วไม่เท่าอันนั้นที่หัวว่าพุทธนั่นแหละบัดนี้
เออบ่ว่าบ่ว่าอาปืดอาป้าเนาะซื้ออาปืดอา
ไผสิว
ไข่
ลิซ่าลิ
ป้า
ปลาไข่ปลา
ซ่าชื่อลิซ่า
ไผหัว
เออ
ไผหัว หัวปืด
อืมหัวแม่แม่แป้ง
เออมาวันนี้สดใสได้
เอออาปืด
แม่ดอกแม่นะเด้ว่าว่า
นี่โห
หัวปืด
เออว่าพุทธจ้าหัวหัวเออ
พี่น้องจะไปได้เด็กนี่ อันนี้จะเป็นลูกอ้ายลูกอ้ายที่ผู้กก
ลูกอ้ายเพิ่นนี่ลูกเท่าเฮีย
เอออันนี้ลูก
ลูกพ่อลูก
ลูกไอ้ล้านกับลูกไอ้ทิศเนาะแม่ซันเดย์ใช่
ปลาใสกับซันเดย์
อันนี้ก็ลูกเอื้อยลูกเอื้อยทิศผู้เฮาเนาะทุกคนเนาะ นี่เสือป้า
ชื่อได้
พูดไทยดูพูดไทยดู
เขาสิพากันไปหล่อนี่แหละสวัสดีค่ะดู
พูดไทยดู
มันนี่มันนี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูซื้อปลานะคะ วันนี้หนูจะไปซื้ออ่างอาบน้ำค่ะ
ขอขอตั้งหน่อย
บอบอบขอบขอ มันนี่ฮะถ้าบินฮาวาสิขี่รถจักรไปเนาะ
มันแดดป้ากว่านี่ซ้ำแบบว่า
ไปขี่รถจักร
หมดใหญ่หั่งรู้แล้วขับขี่รถจักรหาไป
ขี่รถจักรอีกสิแบกอ่างอาบน้ำมาอีกบ่นี่ตาย
ไปสิพาไปนี่ไป
พอดีเลย พอดีไอ้เพิงจะ ไปซื้ออะไรบ่เป็นไปซื้อเนาะไอ้เพิงจะไปล้างรถ
กูก็สิไปล้างรถนี่
ล้างลูกเพิ่นเนาะเบิ้งอยู่
ไปว่านนี่ก็ว่าสิล้างเขา
บ่ได้ล้างเนาะ แล้ววันนี้เราก็จะไปแล้วนะไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดใหม่เนาะ
ก็เลยไป แมน
เนาะ
ไป
ไป
ไปกัน
let's go
หมดใหญ่หั่ง
คืนคืนคืน
หมดใหญ่เพื่อน
เกินเกิน
ทั้งทั้งนะ
อ่ะ
คนหมดแล้วบ่เครื่องฮะ
คนหมดแล้วเกินเกิน เกินไป
เอาคืนคืนทีละคน
เกินเกินแล้วก็จะหน่อยจังอัดมันห่อน ให้ร้านขึ้นขบวนสตาร์ทโหลด
ไปไปไป พาเพิ่นไปซื้อเครื่องก่อน
รู้สึกจังได้เด็กๆ
ดีใจ
ดีใจสิได้เครื่องใหม่เนาะ
บ่พอใช้ อันโรงเรียนเจ้าหาอัน พักเลย
ผักเลยดิ
หลังปีใหม่พุ่นแล้วจะไปอันเอาปึกไปให้เขาครูภูทรจากอันได้ปึกหาสิบหัวตอนของขวัญตอนผ่อนนะ
อ๋อ โอ้
แต่กูอยู่เวียง
อัน เฮาบ่ได้ฮู้ได้ว่าเพิ่นจะได้เครื่องเฮาบ่ได้บอกเฮาได้เพิ่นบ่ได้บอกเฮาได้
แม่นบ่
ภาษา บอกแม่ย่าบอกป้า
เพิ่นบอกก็ได้
แม่ คันเอ้ยนางน้อยมานี่เฮาสิขอ
คอเสือติ
ขอเสือกับส่งน้ำเล่าก็ว่าเพิ่นว่าสิได้เออ
เออ
อยากได้เพิ่นว่า
เอานุ่งแบบสบายสบายให้ไปใส่
ได้ร้านเลือกเองอันนี้เจ้า เจ้ามากตัวได้จะเลือกเอาเราได้
ใจเย็นๆเหลือเครื่องหันซบเบิ่งก็ได้
เออ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเฮาไลฟ์สดเด้ แบบมีผู้สนับสนุนแล้วเพิ่นก็เออเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาเพิ่นว่าเออนางน้อยได้เงินได้เพิ่นว่าสิ
เออ สิขอซื้อบัตรก่อนเพิ่นว่าว่า
เออถ้าพี่เพิ่นอยากได้บัตร เนาะแล้วบัดนี้เพิ่นอยากได้เครื่องเออเฮาก็ซื้อเครื่องให้เพิ่นเนาะซันเดย์ก็อยากได้คันคันเอื้อยได้ก็ต้องให้ผู้หนึงนำเนาะ
อลิตาอันติดนี้มึงแต่ละกูจะเปลี่ยนเงินแล้วกูจะให้มึงเลย
เจ็ด
เจ็ดแสนเท่าไหร่
เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้าสิบ
แม่น แล้ว ซื้อให้เอื้อยก็ต้องซื้อให้น้อง แล้วก็อาป้าเนาะลูกเอื้อยเฮาก็อยากได้อัน อ่างอาบน้ำอีกแล้วเฮาก็ซื้อให้อีกเนาะซื้อให้ซื้อในห้างเซาแซงนี่แหละอุดหนุน
เออ เออเออ
นี่เฮากำลังไปเนาะทุกคนเนาะแต่ไอ
ซื้อตัวใหญ่ฮะเท่าได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่พันหนึ่งก็บ่อยาก
บ่
โอ้โหกัน หักมาเอามามากับผู้ที่เสียดาย
พอดี
ห้า
เงิน
ทิมซื่อๆเนาะ
แสน ห้าแสน
แม่น อันนี้ซื้อให้เด็กหน่อยลิน
เอาซ้ำเด็กหน่อยลินอะไร ซ้ำของซันเดย์ตอนนั้นเดย์เท่าใดซันเดย์
ตอน
แสนห้า
โอ้กายนาน
ของซันเดย์ตอนนั้น
โตแปดแสน
โพ
แม่โตอ่าง
ฮอดบ่ตัวน่ะฮะ
อ่างใหญ่ๆสีชมพูค่ะสองแสนหา
ตัวของสีเขียวๆตัวตอนน่ะเด้
สีเขียว
อืม
เออ
แสนป้าจัก
โอ้แสนปลายวะ ไปเนาะทุกคน
เออแสนป้ายอะไรแสนห้าแสนเจ็ดบ่
นี่เรากำลัง
เหรียญหาสองแสนเลยเลย
ไปเนาะนี่
ของเขายังสามแสนเลย
ของเรายังสามแสนเลยโอ้
เมืองพระลานไซ
รถเราบริลางเบื้องแหวน
ไปตั้งแต่เวียงพู
นี่เด้นี่เราจะมาซื้อหานี่เนาะทุกคนเนาะนี่จะน้อย
เออนี่แหละ อ่างอันนั้น
โอ้ป้าว่าอยากได้เด้อยากได้เด้
อาป้าหันได้
<laughs>
มันก็หูอีก
อยากลิ้นเด้เห็นเอื่อยเด้ของเอื่อยคิงนี่เด้นี่
มันเห็นของไผ เออน้ำคิงก็ซื้อแหละ
แมน
ถ้าได้น้ำคิงจะซื้อ
เราได้จะสิ
คิงจะซื้ออ่างอาบน้ำเท่าไร
จักแหละ
โรงเรียนมชเขากินเหลียงยังใด
ยังบ่ได้กินสิบ่
ยัง
ไปทุกคนไปพอกันอยู่บอน
ตลาด
เลือกเครื่องเลยเนาะเพราะว่าเราจะลงรถจากอ้ายจะหน่อยและอ้ายไปอัน
หาเลาะหลังรถ
รอล่างรถผู้แหละอยู่หัวเมืองผู้แหละเนาะบอล่างรถใหญ่กะ ไป ตอนนี้ เขาก็ฮอด
ถึงร้านแล้วนะทุกคน
ถึงร้านแล้ว
หอนหาอันแล้วเนาะ หอนหาอันแล้ว
เครื่องเจ้าก็ว่านะแม่เครื่องทำเจ้าโวมี่หันนี่
หาเครื่องสำรองบ่มี นี่นี่นี่
มีแต่ซ้ำเด็กน้อยนี่นี่เนาะ ไปแบบนี้เขาไปเลือกไว้
มามาสิเหลือกให้นี่เอาปิดนี่ นี่หมด เอาเอาพูดอีกไหม
เบิ่งเดี๋ยวยืมเอ้ยยืมไม้ก่อน ไปยัง สุดายังเอาชุดมาได้ไป
เลือกก็เด้อป้าตะมุตะมิแถวสิ
<laughs>
ถอนเขาเลยสิ
เพราะว่าเฮาพาเด็กๆมาเนาะ นี่เลือกเอานะแม่
เหลืองแม่เปิด
ซันเดย์อยากได้ชุดผู้ชายมีบ่เอ่ยท่ะ
ผู้ชายกันเด้ อันเด้สีดำเด้
โอ้ชุดอยู่เทิงมันมีเหรอเด้ เจ้ามีหรือบ่สีนี่
ยัง
สีดำยังบ่มีบ่เจ้าสิเอาตัวนั้นบ่
หรือว่าสิเอาลวงพะบางบ่
ยัง
เอาลวงพะบางบ่ทางนั้น
บ่นี่เด็กน้อยนี่
เอาตัวใดเอ้ยเอาตัวใด
สีดำบ่ลองเอาให้เอื้อยลงมาให้ดูอ่ะ สีดำโดย ซันเดย์มีสองเจ้ายังบ่ได้มีบ่สีดำนี่คิดก่อน
ยัง
เอื้อยเห็นเจ้าใส่มื้อเช้านี่เจ้าใส่สุดสีหยัง
สีขาว
สีขาวนี้
ค่อยเบาค่อยเบา
สีขาวหรือดำ
ภาษานี่ก็สีเทาสีเหลือง
เอาดี
เท่าไร
เอาดิ
สีไปได้ปะ
เอายังเอาตัวใด
สีเทา
โอ้กะลีเนาะไอ้นี่เนาะ
เอาพูดหันตัวนั้นตัวนั้น
เซ็กซี่สีเหลือง
ตัวนี้บ่ สีดำมันยังบ่มี
จะได้สีเหลืองบ่ปาดโธ่
เฮ้ยคือบ่ใส่ตัวนี้
เปิด คือว่าเอาสุดบิกินี่
เอาได้ยังนี่ใคร
อืมไปนะแม่
อันนี้ล่ะ
ไป
ใครจะเอาสี
ได้เปิดมันคือบ่เอาสุดไว้นะ สุดไว้นะเนาะ
สุดบิกินี่เนาะ
สุดบิกินี่ใช่คือชาวปอ
ภาษาจะไปเลือกเอาห่านใหม่เนาะภาษาอยากได้ทรงกับเสื้อภาษาผู้น้อยเนาะ
อืม
เออมันบ่มีสัมเพิ่นมีแต่สงสารหาได้อยู่
แม่นเด้ ซันเดย์มักแล้วบ่ตัวนี้หามักแล้ว
บ่เอา
นุ่งได้บ่
บ่เอา
อ้าว
สีดำ
เอาสีหยัง
เจ้าอยากได้สีหยัง
สีขาวบ่นี่บ่
สีฟ้า
สีฟ้า เสื้อนี่มีสีฟ้าบ่
สีหยัง
บ่แม่นมีแหละ สีผ้ามันสาวนี่ฮะ แม่นสีฟ้ามันสาว
เขาแล้ว จี
เจ้า
อือ
นะจีจี
เอาดีๆได้เลือกเอาแม่
เอาแบบใหม่เอาติแบบนี้ตัวมีซองโตเลยได้เด้อ
เบิ้ง
นี่ นางปลาเอาตัวนี้
เจ้าสิเอาบ่หรือบ่เอาหึ เอาเหรอได้ไหม เอาตัวใหม่ เจ้าสิเอาแบบใด ปืนไปหาหันใหม่บ่ เอาคิงเอาชุดใด มักแบบใดสิแม่
ได้
มักแบบใด
นี่
นี่สียัง
เอาบ่เอาสีเขียวเอาสีอันนะให้ร้านแน่
สีบัวบ่
บ่บ่สี แล้วถ้าเด็กหน่อยใส่นี่แบบผู้ดีหาสีหยัง แบบผู้ดีใส่สีหยัง
เอา เปิดเลยบ่เอาจะเอาสีเขียวนะ
อือ
เอาสีอันนั้นก็ได้สีครีม
ฮะ เอาสีครีม
สีครีมสีบัวก็ได้
เอาตัวนี้ดิ
ป้าสีเอาตัวนี้บ่
เขาอยากให้เอาตัวนั้นตัวขุมค่ะ
นี่เนาะ พากันเข้ามาหานี่ ตอนนี้เฮาก็ได้เครื่องได้ได้ผู้ละสุดละสุดเนาะนี่ เด็กๆเด้ ภาษายังบ่ได้กับซันเดย์เนาะแต่อันนี้เฮาสิซื้อให้อาซาเนาะ เด้ซันเดย์ว่าบ่มักแบบนี้เพิ่นว่า บ่มักบ่ เพราะว่าเพิ่นมีสองสุดแล้วเด้แบบนี้ เพิ่นมีสองสุดแล้ว เนาะ เดี๋ยวไปไปไปให้เราไล่เงินบัดนี้
น้องพี่เพิด เอาเอากลางไปไปเลยเด้อแบบ
เออ
ไปคอกลางคืนเด้อ
ห่านนี่จะ ห่านนี่จะเป็นห่านประจำเนาะของเฮาเนาะที่มาซื้อ
หาดประจำได้
มาซื้อตลอด
มาสื่อมาอุดหนุนเด้อ
นี่ลูกสาวเพิ่นกะ แซนดี้ แซนดี้ จ้าเอ โอ้ ลูกสาวเพิ่นก็เซ็กซี่เลยลินเกมเพิ่นบ่ซอกับคนอื่นดอกเนาะ นี่ ห่านเพิ่นก็ตั้งอยู่ตลาดโพไซเนาะทุกคนเนาะถ้าไผมากะแวะมาห่านเพิ่นได้เพราะว่าห่านเพิ่นมีแต่ขายเครื่องที่แบบว่า กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะแบบสไตล์วัยรุ่นเฮาสิให้เบิ่งเครื่องขาวๆเนาะ นี่ ส่วนหลายเฮามาเฮาก็ซื้อในนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งลูกค้าเพิ่นก็เข้ามาตลอดนี่ ให้เบิ่งโอ้ยนี่มีแต่เครื่องเซ็กซี่สิบอกให้เด้อ ไปบัดนี้เฮาสิไป ห้านใหม่เนาะเออไล่เงินก่อน
ได้เงินก่อนได้
ไล่เงินก่อน
ไลฟ์สดแบบหน้าแปลกๆเนาะ
<laughs> ตอนนี้ก็แม่ค้าเขาเพิ่นไล่เงินให้แล้วเนาะสามชุดนี้เท่าไหร่
สุดละสี่สิบห้าเด้อหลุดให้
ชุดละสี่สิบห้านึงบ่ อะเก้ยเฮาคิดว่าชุดละแสน
บ่ดอก
เอออีหลี
แสนสามสิบห้ารวม
แสนสามสิบห้าเนาะทุกคนเนาะห่านเอื้อยท่าเฮาจะหมดไปแสนสามสิบห้าถึกๆเพิ่นว่า
ถึก ตอนนี้แสนแสนสหาพัน
กระถึกอีหลีได้นี่ แสนสามสิบห้าบ่ กิ๊
ถึกบ่
บ่เฮาบ่เคยใส่กระโปรงเด้นี่เนาะทุกโอ้ยโทษ เฮาจะซื้อถือกระโปรงบ่นี่ เบิ่งนึกว่าจอยเอ็ดก็ยังยิบเขาผู้
จอยแฮงอะเลย
หุ่น แฮงไปอะนะลงสี่โล
ไปอัน ไปจักมื้อจะไป
ไปสวรรค์ฮะ
ไปเวียงนั่นแหละ
เออ แป๊บนึงเดี๋ยวเฮาไปห้านใหม่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ
เออตอนเราจะมาจ่ายเด้อไอ้ไปแล้วนะ
เพราะว่า เด้เด็กๆสองโตนี่ยังบ่ได้นี่คือเพิ่นสองคนนี่ ไป ไปบัดนี้เฮาก็พาเด็กๆไปห้านใหม่ต่อเนาะทุกคนเนาะ ว่าห้านน่ะบ่มีเฮาจะเข้าห้านนี้เลยเนาะ เฮาก็เมื่อยอากาศร้อนจักสิว่าหยังเนาะทุกคนเนาะเมื่อยแฮงอะเลยแดดมันร้อนร้อนเข้าห้านได้ก็ แบบอยากหงุดหงิดเลย เดี๋ยวจะสิเอาสีอะไรซันเดย์นี่ เห็นบ่นี่ มีแหละ สีใดก็มีแล้วไปยังไปต่อ อ้าว นี่เนาะนี่ โซนนี่บ่ จ๊ะเอ
เสือต่างหากเนาะ
ภาษาบ่ส่งยีนนี่ได้นี่ส่งยีนซ้ำเด็กน้อยอันนี้ นี่แบบนี้แบบเพิ่นใส่นี่
ยืนขาเด็บขาบ้านบ่เอา
เพิ่นบ่มักค้าบ้านเอายีนเหรอวะ
ได้หรอกได้
เด้อ่า มักบ่ได้เลือกเอาโลดได้เจ้า
สีนี่หมักบ่ลูก
เอื้อยเลือกให้บ่ได้เพราะว่าเอื้อยบ่ได้เป็นคนใส่เนาะ
เฮาบ่เอาแบบ
บ่เอาแบบขาด จะได้แบบเรียบๆ
สีแบบนี้
เพิ่นจะได้สีแบบนั้นแต่อยากได้แบบเรียบๆนี่สีนี่ก็งามนุ่งบ่เบื่ออีหล่ะ จะลองเบิ่งดูนี่ นี่สีตัวนี้แม่น มันนุ่งบ่ได้เบื่อเด้ฮะอื้อแบบนั้นฮะ งามเด้ฮะ เบอร์หยังแหละฮะ เจ้านุ่งได้บ่แหละ
แปะเบิ่งลูก
ได้ดอกมันอยู่
มันยืด
เป็นแพยืดได้แพ ขาบานค่ะแพบ่ยืด
เสื้อเด้เจ้าอยากได้ตัวใด
เอาแบบใดลูกเอาแบบนี้บ่ฮะ
เฮาบ่มัก
บ่มา
ให้ป้าใส่ถุงให้ไว้
อันนี้ได้ลูก ลูกแตกก็บ่มักสีลวดบ่
เอาตามใจเพิ่นได้จะหน่อยเพิ่นนั่นนะ ได้ไปแล้วบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดเนาะ มักมักอีสังแหน่บัดนี้ อยากได้หยังแหน่แหละ
เหลือแต่เสือ
ได้แต่เสื้อ ถ้าบ่ได้เสื้อเด้ บ่ได้เสื้อก็บ่เอาเนาะ
บ่เอา
ตัวไปยื่นมาข้างหลังนะ
ซันเด้แหล้วยังบ่ได้บัดนี้หาแม่บัดนี้ มักบ่ได้ หึ
หาเบิ่งก่อนของอะไร
มา บ่เอาสุดแบบนี้บ่เอากะยามันอันนั้น ดี
มักบ่ลูกเอากระสร้างนี่เนาะ
บ่คัก หรือเจ้าสิเอาแบบนี้บ่แต่ว่าเอาคนละสีแบบเจ้านุ่งนี่แต่เอาคนละสีบ่
เอาแบบนี้บ่นี่เด้
เอาสีใดนี่เอาสีนี่บ่ แต่สีนี่คือสีงามอยู่สีไข่
แม่นสีนี่งามสี
นี่ลองใส่กระโตดู อืม
เอาใหญ่ให้ไรลูกมันจะงามต้นนะมันนะ
เด็ก
ตัวใหญ่ให้ไรงาม
เอาใหญ่หรือเอาน้อย เด็กผู้ที่งามแหละงาม
เอาเสือเข้าในหลดรอ
เอาตัวนี้บ่
ไปหลดลูก
เอาตัวใด
เอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวนี้
ถึงใจแล้วบ่บัดนี้ บ่ได้เปลี่ยนให้ได้ เจ้าก็ว่าใส่ไม้นี่เด้นี่
บ่ได้เปลี่ยนเอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้แหละเคินๆเนาะ ถ้าบ่ว่าวนี่บ่ได้ซื้อให้ได้ ฮะ ถ้าบ่ว่าวนี่บ่ซื้อให้ได้ มิด
ว่าไหม เอา
มิดจีรีเนาะ สองคนไอ้น้องอันนี้
ยำเที่ยง
เอาไอ้ไปนี่ใส่ถุงให้เราไหลเงินให้ดู ใส่รวมกันเลยเด้อ
ตัวนี้แปดสิบห้า
แปดสิบบ่ได้บ่
เอาแต่แปดสิบ ตัวนี้หกสิบห้าเอาหกสิบลูกเป็นแสนสี่
โด โด โอเค ทั้งหมดเท่าได้ภาษาทั้งหมด บอก เอฟ ซีนะไหม
แสนสี่
แสนสี่สิบเนาะ แสนสี่สิบ เราจ่ายเงินเราก่อนเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ก็อย่างตอนนั้นเนาะทุกคนเนาะโทร
อยากข้างๆ
เพราะว่าโทรศัพท์เราอยาก มันห่อนแห้งนะทุกคนมันค้างจอมันดับเองเนาะ ไปแบบนี้เราจ่ายเงินเราก่อนเนาะ ตอนนี้เราได้มาซื้ออ่างอาบน้ำเนาะ นี่ ไป ลงไปเลือกบัดนี้ มาซื้ออยู่ห้านสาวแสงเนาะ โอ้รถ
ลงไปเลือกเบิ้งเด็กๆไปหาซื้อแม่มใส่โกโป้กูก่อน
รถลายอะไร ใครให้หน่อย เฮาจะหน่อยเฮาจังลงเนาะเพราะว่ารถใหญ่มาเนาะ ไปไปดีเฮาลงก่อนเนาะขออนุญาตลงก่อนเพราะว่าอย่ารถ ไป ไปเลือกเอา เอาตัวใด เอาตัวนี้บ่
ตัวนั้น
ฮะ
ตัวนี้บ้า
เอาตัวนี้บ่เออตัวนั้นแหละ อัดนะแม่ประตูรถ ถามสาวแสงก่อน กู ถามสาวแสงไป
เดี๋ยวสะมึงมาอ่า
ภาษา ไปสาวแสงอยากซื้ออ่างอาบน้ำว่าสิ มามาถือไปเลยมาหน้านี่ ไปยังไป สาวถือเออสเดถือไปไป นี่แหละทานี่แหละแดดเด้ เด้ อาหมวย หมวยอันเท่าไหร่นี่ อันเท่าไหร่เอ่ยแสง แสนหนึ่ง เอออบลิ้นปีใหม่บ่ได้ใช้ตู้เกียบหรอบ่
มาแม่นเวียงมันแดดมันฮ้อน
ตอนแรกบ่
เออ
ควักในเด้อสิย่างกายดอก <laughs> ได้หายเพิ่นก็ขาย เครื่องย่อยเนาะนี่ โอ้ ขายดีอยู่บ่ นี่อันนี้อัน มีเลยเด้อันหนึ่ง
ตอนนี้
เอาแล้ว เอาแล้วแล้วก็นี่นี่ผู้ซื้อเรื่องนี่อยากได้ร้านเขานี่
ก็บ่เห็นพ่อเพิ่นมาซื้อเลยบ่แม่นจะอายจะมาซื้อ
เด้ของผู้นี้
โอ้ยังเพิ่นนี่
ยังเพิ่นนี่อยากได้อ่างอาบน้ำ
ถ้านี่ได้ชูผู้ไปซื้อแม่มแป๊บเดียวแล้ว
ซื้อใช้ ทิมเขาไว้กลางทางอีกเลยเนาะ โอเคฮะ <laughs> นี่เนาะอันละสองร้อยอันแสนหนึ่งหรอวะ อันละสองร้อยเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเราจ่ายเงินเราก่อนเนาะ ควายเพิ่งเราไปซื้อแมม ตัดภาพมาตอนนี้เนาะทุกคนเนาะเด็กๆก็ได้ครบหมดแล้วเนาะ
ได้ครบหมดทุกคนแล้วติ
แมนเครื่องอันอาป้าเนาะอ่างลินน้ำแมนก็เจ้าจะออกไปส่งเนาะมันใหญ่ พอหาเอาโตแสนห้าเนาะ เอาไปเอาโตน้อยถ้าบอกเอาโตน้อยหันได้เนาะบ่อยากแวบมันบ่มีบทสูบอยู่บ้านเนาะ แล้วก็เลยบ่ได้แวบเนาะเราให้แวบเนาะนี่เฮาก็กำลังสิมื้อเนาะ
กำลังจะกลับบ้านแล
นี้
วมาเติมน้ำมัน
่ แม่นเฮามาเติมน้ำมันเนาะ
รอมาหลายชั่วโมงเติบแล้วนี่
แม่นหลายชั่วโมงหลายแห่ง
อ้าลืมเพอ
เอาดิอังหาเจ็บลืมเพอ้
โอ
เออแล้วก็กาแฟนม
อืม ข้าวป่าสั่งเพอกับเพนมเนาะหรือว่าเฮาสิกินเพอก่อนบ่
บอนะ
บ่กินบ่ อันเนาะทุกคนเนาะเฮากับ บ่ได้มีหยังหลายเนาะถ้าคลิปเลยเปื่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ถ่ายๆเด็กๆก็เจ้าอยากได้เครื่องแล้วก็มาซื้อเครื่องให้เด็กๆเนาะ โอ้นี่จะเป็นบอลลินปีใหม่เนาะทุกคนเนาะนี่เฮาสิให้เบิ่งขาวๆก่อน นี่อ่ะบ่เห็นซับนี่ เห็นบ่ทุกคนนี่เขาเจ้าจะลินปีใหม่นี่แต่นี่ยาวลงไปเลยเนาะ
สวัสดีครับ
อะไรนะทุกคนฝากทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาในเด้อ
พอได้ค่าขนมเนาะ แม่นบ่
แม่ค่ะขนม
น้ำแดง
แม่น
เออแม่ลืมซื้อเป๊ปซี่แล้วได้หาอยากกินเป๊ปซี่บุกใหญ่หาลืม
ง่ายเราจะพอ
วนเนาะเพิ่นเข้าไปห่านเขาเจ้าแล้วก็แล่นลินตะลุยตะลุยเนาะอ่ะอันนั้นเล่าเกรงใจเล่านี่ดีฮะเนาะ ไปปะนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาหน่อยเด้อเพื่อค่าขนมพวกเฮานี่แหละเนาะ
อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ
เบิ่งโฆษณาเฮาให้จบเด้ออย่ากดข้ามเด้อบ๊ายบาย
บายบายไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย ไปกินเพ้อ
น้องบ้าง